เช้าเช้า เช้าเช้าก็ลำแพนครับ ฤดูกาล ของนกกระจอกเทศก็ เริ่มมาสักพักแล้วครับ ที่ฟาร์มก็ผสมพันธุ์มาเป็น เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไข่ เพราะว่าฝนยังตกอยู่ แม่พันธุ์ก็ยังไม่ยอมไข่ครับ แต่ก็ให้ตัวผู้ผสมครับ อันนี้เช้านี้เขากำลังลำแพน นี้จะเป็นการลำแพนของนกกระจอกเทศนะครับ ลำแพน กระตุ้นอวัยวะเพศของ พ่อนกครับ เพื่อให้เต่งตึง พร้อมที่จะ ผสมพันธุ์ครับผม เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่กำลังศึกษาอยู่ก็อันนี้เป็นการเป็นสัดของนกกระจอกเทศครับ ถ้าตัวผู้จะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ก็ดูตัวเมียครับผม ถ้าตัวเมียเขาจะสั่นปีกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเป็นสัด สังเกตง่ายๆครับ ปีกจะบานอยู่แบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็จะ จิกดินจิกไม้จิกอะไรก็จิกไปทั่วเลยครับ ก็คือเป็นการเป็นสัดของนกกระจอกเทศของตัวเมียครับ จะเป็นสัดคนละอย่างกันนะครับ อ่านั่งลงลูก <coughs> อ่านะครับ <coughs> อันนี้ก็คือการ ผสมพันธุ์นะครับผม ถ้านกมันเป็นสัดแล้วมันก็ง่ายๆครับ อ๋อไม่มีมุมถ่ายเลย ถ่ายแบบนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นสัดแล้วก็ ตัวเมียเขาก็จะนั่งลงแบบนี้แหละครับ แต่เราต้องรู้นิสัยนกนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเมียนั่งง่ายครับ เพราะว่ามันจะ ทำให้ตัวผู้และตัวเมียไม่บาดเจ็บครับผม ถ้าตัวเมียไม่นั่งตัวผู้ก็จะไล่จิกเอาครับผมไล่เตะเอาครับผม แต่ในกรณีเรารู้นิสัยของนกเราเนาะถ้าสมมุติว่าตัวผู้นั่งลำเราก็ดูอาการนกครับ ถ้าตัวเมียสั่นปีกเหมือนเมื่อกี้แสดงว่าเขาพร้อมเต็มที่เราก็แค่ทำปากเหมือนที่ผมทำนะครับ เพราะว่าเราเคยทำให้เขารู้จังหวะครับผม เขาก็จะนั่งลงแล้วก็ตัวผู้ก็จะขึ้นผสมแบบนี้นะครับผม โอเคโอ้โหตัวผู้เราทำงานเลยครับผมเช้านี้ เยี่ยมขอให้ฝนหยุดเร็วๆนะ จะได้ออกไข่นะลูกค้ารอลูกพี่ชบานานแล้วนี่ดูครับดู อวัยวะเขาตุงๆเลย ถ้าได้ลำก็เป็นแบบนี้นะครับผมถ้าได้ลำแพนแล้ว โอเค นกสวยๆจาก JT ฟาร์มครับผม อ่าปีนี้ก็ยังไม่เริ่มไข่นะครับผมรอ รอนี่แหละครับผมรออ่าฝน ฝนหมดแล้วเนี่ย ต้น พฤศจิกานี่ก็คงจะไข่แล้วนะครับผม โอ้พ่อชบาวันนี้ตัวใหญ่มากสุดๆเลย โอเคครับผม JT ฟาร์มครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ